สวัสดีครับ โอ๊ย ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ถึงสถานที่ซ้อมแล้วนะครับ ถึงสถานที่ซ้อมแล้วนะครับ ริมเนื้อริมน้ำ วิวงามงามเมื่อ อุ๊ยคือได้หม้องเย็นแท
ยังไงลูก อ้าว
้
เราก็เฮ็ดงานไปนำ เราก็ใช้ความสบายไปนำ
เนาะ เนาะ เขาอยาก เราเมื่อยแล้วเราก็อย่าทุกข์อย่ายากแหน่เถาะเนาะ
ใช่ เราก็สบาย ๆ น่ะ อย่าไปซีเรียสอะไร
อืมใช่ ๆ ๆ ชีวิตนี้อย่าไป
แม่น
นี่มากเกินไป
แล้วก็ถ่ายมานี่น่ะ แล้วก็เข้าห้องแอร์เย็น
เนี่ย
ๆ สบาย ๆ แล้วก็ทำงานไปมีความสุขไป
ได้นอนหรือยังครับ
โอ๊ย นอน พ่อกลับไปนอนตั้งแต่
ได้
สี่ทุ่มเมื่อคืน
เหรออ้าว ไม่ได้ไปดูหมอลำเหรอ
โอ๊ย ขี้คร้านท่า
หรือว่ารอดูวันจริงเลย
วันนี้แหละจะดึกวันนี้
อ๋อวันนี้เหรอโอ้
วันนี้จะดึก เพราะวันนี้จะถ่ายคลิปถ่ายอะไรลง เมื่อวานสู้บ่ไหวได้
อ๋อ
24 คลิป
ป๊าด
เลิศบ่
เลิศ
ว่าจะลงไปถ่ายแป๊บ
โอ้ ได้ไปถ่ายเวที ไป Oh my god ทรมานหัวใจแท้น้อ ป๊าด ปัด อืม ป๊าด เวทีคือสูงแท้วะ เวทู เวทีว่าแต่เวทีสูงกว่าเดิม อิหยังคือหาวคักแท้ ฮะ
ตอนตีสามคุณสูอุ้ยอย่ามาจัดหนักคุณสูนอนคุยกันว่าสั่น
จัดหนักอยู่หน้าฮ้าน
จัดหนักอยู่นะฮะ
นี่คิดคิดเรื่องเดียวเลยบ่คิดเรื่องอื่นเลยนี่
คิดหยัง โอ๊
เนี่ยโอ้
พ่อเป็นผู้หญิงที่มีความคาดหวังเนาะ
ย
เห็นบ่ไอ้ไอ้เว้าเราเว้าถึงเรื่องหน้าร้านบ่นี่คิดไปหาเรื่องอื่นอย่างเดียวโอ่้ยอย่าก่อนคือเป็นคนแบบนี้
เออ แม น
อีพ่อจะมาเคลียร์เลยอีพ่อ
ขอบคุณหน่อยออย อ่ะเดี๋ยว
จัดหน่อย
ริมเนื้อริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวาน ป๊อดกล่องใส่ชุด วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้น่าจะมาซ้อมมาอะไร สวัสดีครับ
เฮ็ดอิหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังแหล้วอุ้ยผมก็เสียทรง
โอ้คือหัวฟูแท้
ผมเสียทรงเลยสระผมมาแล้วมันขี่รถมาผมบ่แห้งเป็นทรงไป
เออโอเคบ่โอเคเราก็มัดจุกไปเลย
มาจั่งใดกินข้าวไปน่ะ
ยังไม่กินเลยพี่ตื่นสาย
นี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกัน ตื่นสายโพดมันเมื่อยเพราะไปเบิ่งหมอลำ
พี่เมื่อย เบิ่งหมอลำฮอดจักโมงเมื่อคืน
เบิ่ง เบิ่งเพิ่นเนาะแต่ว่าฮอดเกือบ อั่น เกือบว่าตีสองเนาะ
ป๊าด
เกือบฮอดตีสองแหม
เขาเจ้ารำจบฉากบ่
ซุมเจ้าขึ้นน่ะก็ตีหนึ่งแล้วเดะ ซุมเจ้าขึ้นตีหนึ่งครึ่งแล้วเดะนั่น ซุมเจ้าขึ้นนั่น ได้เบิ่งฉากลำบ่
พี่ไม่ได้ดูโชว์จบพี่พี่ง่วง
มื้อ อยากเบิ่งอยู่อยากอยากจัดเต็มอยู่แต่ว่าเดี๋ยวท่ามื้อนั้นจริงก็แล้วกัน
อืมอัน
มื้อนี้ซ้อมเสร็จนี่สิไปหาหมอสวัสดีครับพี่แอน
ไปไปเบิ่ง สวัสดีครับ
กินข้าวกัน ยังครับกระเป๋าอะไร
กระเป๋าเซเว่น
สวยจัง
สวยไหม
สวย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 
พี่เก็บสแตมป์แรก
แต่ทายน้ำเนียจะหลีไว้หลายเขาจะบอกว่า เปิดคลิปต้องมีต้องให้เห็นหน้ากับของนำ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้บ่แม่นดับแล้วบ่เห็นแล้วบ่เห็นบ่
เห็นบ่นี่ เห็นอยู่เห็นแล้ว
เห็นแล้วไหม
เห็นแล้วโอเค ถ่ายคนอื่นได้
เห็นแล้วล่ะ
เห็นอยู่พี่เบิร์ดมาเห็นอยู่
โอ้ย กินข้าวก็เอิ้นแหน่ย่างไก่หลายรอบล่ะ เอิ้นแหน่กินข้าวน่ะ ฮะ โอ้
มากินของไหม
เออ มากินข้าวมา แทบช็อกเออครับขอบคุณครับว่าไม่ยังหลาย โอ้เวทีอันนี้เป็นแบบไหนนี่ อย่าบอกว่าว่าจะทำแบบใหม่อีก
เป็นแบบ เป็นแบบเก่ายกเว้นบันไดข้างหน้า บันไดข้างหน้าเราทำยาวเลย ข้างบนตรงไหนอ่ะ
มันน่าจะยกนี่ไงมันยกแล้วนี่
เราไม่ใช้แล้ว
นี่ตรงนี้จะยกระดับแน่ๆเลย
เปิดช่องมามาทายกันเองบอกแมน
ฮะ
เปิดช่องมามาลุ่มทายกันเอง
แม่นไทยหนังหลอกหนังล้านไปจังซั่นแหล้ว
เราไม่ใช้แล้วใช่ไหม เปิดช่องมามาลุ่มทายกันเอง
อืมเบิ่งดู
เออพี่เขาเจ้าจะยกนี่คือเก่านี่เห็นบ่อันอันยกขึ้นนี่
ยกขึ้นอีกแล้ว
ก็สิบ่ยกเบิดบ่คันได้ยกอันนั้นตรงกลางก็จะยกบ่
มันจะไม่ทำให้เวทีแคบ
เหรอเป็นแปลกๆว่ะ
ยกได้นะแต่บ่ต้องยกสูงครับแต่ว่าพอได้โดดข้ามมันนั่นไหมพอได้โดด
บ่แม่นเขาสิยกให้เขาเรานั่งน่ะบ่เอาไว้ให้เรานั่งนั่นน่ะ
เห็นบัลลังก์บอกว่าคือสิบัลลังก์ใหญ่แท้
อืม บัลลังก์แบบติดนี่เลย เพราะว่าเป็นแบบเพื่อน
เป็นอันจออิหยังก่อน เป็นจอ LED ก็
อีกแล้วบ่
เอาจอ LED ปึ๊บแล้วก็เฮ็ดบัลลังก์เทียมใส่เลยจังซี่บ่ต้อง
โอ๊ย
LED อีกแล้ว
ยกขึ้นยกออก
โอ้ บ่ต้องทาสีบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเฮ็ดบัลลังก์เทียม
แม่น อันนี้คือจินตนาการได้เนี่ยวะ โอ้โหก็จริงคือหยัง
พระอาทิตย์สิบ่ได้ไปนั่งชั้นพู้นบ่ มันจั่งได้บัลลังก์เทียมแหม เอาไปอยู่ชั้นสูงเลย
พออาทิตย์ก็เฮ็ดเป็นคาบกราฟิกเอา
โอ๊ยเนาะ
ล่ำล่ำอยู่ด่างฮะล่ำอยู่เต็นท์พุ่น
ทุกแม่แดนเซอร์ก็สายเอาซะ
ฉายเอาเบิดเลย แดนเซอร์ซ้ายเอาอังกฤษ
นัก
เอาบ่แม่นติเมื่อคืนนี่เขา
พร้อมกัน
นักดนตรีนี่บ่ต้องยากเดะนักดนตรีบ่ต้องยากอัดใส่เทปไว้ถ้าเปิดแผ่นเอา
เจ้าเฮ็ดหยัง
แมน
ปกติมันมีถึงหกชั้นบ่สำหรับหม้องนี้
ถึง
หนึ่งสองสาม
ซอยขึ้นไปนะห้า
สี่ห้าหก
ร่วมฟอเป็นหกห้อง
บ่ค่ะ
หาเคยนับอยู่
อืม
ร่วมร่วมร่วมข้างล่างนี่
สูงขึ้นได้นี่นั่น
หก
เป็นหก
มันมีมันเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งไงตัวน่ะ
อ๋อ
เพิ่มไหนอ่ะ
เด้ข้างข้างหน้าอาจารย์นักดนตรีน่ะปกติมันบ่มี
เส้นใหม่บ่นั่นเออเพิ่มเพิ่มเส้นใหม่มาอันหนึ่งน่ะเส้นขาวๆน่ะ
มี
มีแต่ว่ามันต่ำกว่านี้บ่แม่นติเด้เส้นสีน้ำเงินน่ะแหม
ใช่ใช่แล้วก็เพิ่มเส้นสีน้ำเงินมา
แม่นอันนั้นมันเพิ่มอันนั้นเพิ่ม เพิ่มขึ้นสูงอีก
เหรอ
เออ
ขึ้นสูงอีกกว่าหมู่
ปกติมันจะหยุดแค่นี้
ก็งามอยู่เดะ
ก็สวยอยู่
งามมักอยู่ ให้น้องมานะให้อยู่
พี่ชอบตรงไหนรู้ไหมพี่ชอบตรงบันไดที่มันจะมีอันนี้ลงมาที่เฮายางลงมาได้เลยเฮาบ่ต้องยางมาจั่งซี้
การที่ทำอันนี้มันยาวๆเนี่ยมันดูเวทีใหญ่นะ
ใช่ใช่มันดู
มันดูเวทียาว
แล้วฉากก็จะได้ไม่ต้องเข้ามารบกวนเยอะมันก็จะดูเป็นกว้าง
แม่นแต่เบิ่งขนาดตั้งแค่ฉากฝั่งเดียวยังงามเนาะ เป็นโค้งนั่นน่ะ เอากล้องกล้อง
อัน มาแล้วบ่นี่สิบเปอร์เซ็นต์มาแล้วฉาก
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เพราะว่า
เอ้าทำไมโครงฉากอุ่นไม่ได้อีกเปื่อยไหม
ทำไมทำไมโครงสร้างเป็นอยากสวยๆอยู่นะ
ตั๊กแตนเหรอ
อยากสวยอยู่นะน่ะ มันดูสิมันเป็นแบบอยากสวยๆอยู่นะน่ะ
ไหน เออ มันดูมีรูปแบบใช่ไหม่
แม น
ราคารุ่นนี้ก็ราคารุ่น
เพราะว่า
เพราะว่าบอกแกเขาคัดมาแล้ว
เพราะว่าฉากนี่คุยกับพ่อเพิ่นแล้วว่าเฮ็ดเพื่อเพื่อสู้น้องมานะกับสู้พี่ขวัญสู้เดียว
เอา ฉากฝั่งนั้นน่ะจะเป็นรูปมานะฉากฝั่งนี้น่ะเป็นรูปอ้าย
แม่นเพราะว่าโชว์เราพอใหญ่พอสมควร
แมนเขาเต้นท่าเดียว
มีโชว์เธอบอก
แม่นอืมเออเพราะเราซ้อมท่าแล้วเราซ้อมท่าเรียบร้อยแล้ว
เออ สเต็ปลอยบอก
ซ้อมไว้
ท่าเดียวแหมเราน่ะท่าเดียวนี่แหม
เพลงนี้คีย์มันต่ำอ่ะ
เออ
มันร้องยากสำหรับอ้าย
สำหรับข้อยก็
อ้ายเป็นคนร้องเพลงคีย์ต่ำแล้วมันจมแหมมันบอด
ข้อยสิจมบ่นี่ข้อยสิบ่อั่นมุดดินพู้นบ่
โอ้ย ก็ของนั่นพูดน้อยๆเสียงแห้งๆนั่นร้องเพลงใดก็ได้ดอก
คือ เว้าคือคือเนาะให้ลองใส่ดนตรีเบิ่งก่อน
เอาอีหลี
ได้ละ
เดี๋ยว
จำได้ไป
พอจำได้แล้วเดะ
อ้ายยังอ้ายแปลงเนื้อเขาแหม
เดี๋ยวอย่าไปแปลงเนื้อเขาเดะบ่เจ้าน่ะแปลงเนื้อดีอยู่ แต่ข้อยนี่แปลงทำนองเขานี่ติล่ะบ่เคยร้องทำนองนี้
เปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนหยังเข้าไปว่าแต่มันลงจังหวะน่ะนะ
น่าจะอยู่
ประมาณแล้ววันที่อั่นอันพู้นล่ะเราจั่งได้มาซ้อมวันที่
วันที่สองพี่จะพาไปซ้อมใส่ดนตรีเขาเลยถ้าเราว่าง
แม่น ว่างอยู่
แล้วก็เปิดเนื้อ
วันที่สองน้องมานะลา
เออวันที่สาม
วันที่สามฮะ
ลา
ลาไปอั่น
ไปธุระเหรอ
ไปธุระครับ
อืมโอเคค่ะ วันที่สองลาไปธุระ
เจอกันในกลุ่มปิด
อืม
อีกแล้วเนาะ
ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับกลุ่มปิด
อันนี้กับพี่แบมใช่ไหมรอบนี้
แม่นครับฝากกันด้วยคนละหนึ่งบัตรหนึ่งกำลังใจนะครับ กลุ่มปิดเสียงเจิดจรัส EP หกนะครับ รับเชิญน้องมานะ แล้วก็มีอันศิลปินน้องใหม่เมืองชุมแพเจ้าของเพลงอันนั้นแหม
ไหนแน่ อัน
เออแม่น้องไม่นั่นแหละแต่
ผัวเขาแต่เป็นผู้บ่าวข้อย
เพราะเขาเพราะว่าใส่
เออ แล้วก็เพลงอิหยังอีกอัน
ก็น่า.
คิดออกบ่ตื่นมาแต่เช้าคิดบ่ออก
เพลงเอียงอีก
จังหวะแรกที่น้องถามว่าเพลงหยังก่อนกอดน้องมาเด้
เอ้อ OFFICIAL
คนละเพลงคนละเพลง
อัน อันนะแม่อัน
ลองเอาเบิ่ง
บอกเข้าไปว่าไม่เขียนคิวอยู่นะแม่เอียงเกาะสาวหมอลำชำลักอืมมวนมวนมวน
สาวหมอลำสำลัก
ยกเกิดว่าท่านต้องยกมันเกิดว่าท่านกำลังสวัสดีครับ
โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ
เอาคือไว้แท้
จบแล้วเอาทายมาตั้งแต่อยู่พุ่นเนาะบึงพุ่นเนาะ
ปกติมานาบ่ค่อยถ่ายคลิปเด้
ปกติว่าทายมื้อนี้เป็นยังไงบ่ทายมาเลยเห็นพ่อกันใช้เอ้ยกันทายเลยว่ะ
เออ เออ ถ่ายบ่อยๆลูก
ขอบคุณครับ